ในนามของวังมังกรทะเลบุรพา ข้ามาที่นี่เพื่อประกาศบางอย่าง องค์ชายรองแห่งแคว้นจันทาเหมัน ต้วนอูหยา ซึ่งตอนนี้เป็นสมาชิกของวังทะเลมังกรบุรพา ฝ่าบาทโปรดปลดตำแหน่งรัชทายาทของต้วนอูเต๋า และในเวลาเดียวกัน โปรดมอบบัลลังก์ให้แก่ศิษย์ของวังมังกรทะเลบุรพาของข้า ต้วนอูหยา ต้วนอูหยา เจ้าเก่งในการซ่อนความคิดของเจ้าจริงๆ ท่านพี่ ท่านได้รับการสนับสนุนจากตระกูลราชวงศ์หยกสวรรค์ และทำไมข้าจะรับการสนับสนุนจากวังมังกรทะเลบุรพาไม่ได้ องค์ชายต้วนอูหยา วังมังกรทะเลบุรพากำลังช่วยต้วนอูหยาขึ้นครองบัลลังก์ ข้าจำได้ว่าตระกูลราชวงศ์หยกสวรรค์ให้การสนับสนุนต้วนอูเต๋าใช่ไหม มหาอำนาจหลักเหล่านี้กำลังพยายามที่จะแบ่งแยกและครอบครองอัจฉริยะของจันทาเหมัน ต้วนหลินหวง เจ้าคิดว่ายังไง ข้าไม่เห็นด้วย องค์ชายอู่เต๋ามีพรสวรรค์และทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ เหนือกว่าต้วนอูหยามาก เป็นไปไม่ได้ที่ต้วนอูหยาจะได้รับสืบทอดบัลลังก์ของแคว้นจันทาเหมัน ต้วนอูหยาจะไม่ได้ตำแหน่งนี้ เว้นแต่ต้วนอูเต๋าจะยอมสละเอง อย่าหวังว่าข้าจะปลดรัชทายาท อูหยา ลุงของเจ้าต้องการเห็นความแข็งแกร่งของเจ้า ไปแสดงให้ท่านเห็นกันเถอะ ได้ วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการใช้ปราณหยิน ความโกรธแค้นสวรรค์แห่งหยิน ข้าไม่คาดคิดเลยว่าเจ้าจะกล้าปล่อยข้าออกมา หลังจากหลายปีมานี้ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆ วันสุริยคราส วันนี้เป็นวันสุริยคราส ไอสารเลว เจ้าต้องการทำอะไร นั่นคือความพิโรธ นี่คือผู้เยี่ยมยุทธจากสำนักสวรรค์พิโรธเหรอ ข้าเก็บเจ้าไว้มานานมากพอแล้ว ภารกิจของเจ้าควรจะจบลงได้แล้ว ได้เวลาใช้เจ้าเพื่อเพิ่มพูนการบ่มเพาะของข้า ทักษะพลังหยินแค้น กลืนกิน ไอสารเลว สำนักสวรรค์พิโรธจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ พลังที่จุดสูงสุดของขอบเขตลมปราณยุทธขั้นที่เก้าช่างน่าประทับใจจริงๆ นั่นคือองค์ชายรองผู้แสนอ่อนโยนที่เรารู้จักจริงๆหรอ วิธีการที่เขาใช้มันช่างโหดเหี้ยมเหลือเกิน ตอนนี้เราได้รู้ว่าบุคคลที่มีความคิดเจ้าเล่ห์คือต้นอุหยา นี่เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆ ต้นอุหยา เป็นเจ้านี่เอง สวรรค์พิโรธเหรอ จะเรียกปีศาจนอกเมืองคมดาบหักงั้นเหรอ ความล้มเหลวของเมืองคมดาบหัก การตายอย่างน่าเศร้าของสามแม่ทัพ ความพยายามห้าครั้งของนายพลโม่เฟิงเพื่อรักษาสถานการณ์ และยาของต้วนซินเย่ ข้าเดาว่าผู้คนจากวังศักดิ์สิทธิ์ ราชวงศ์หยกสวรรค์ และวังมังกรทะเลบุรพาที่มาชุมนุมกันที่นี่ในวันนี้ ล้วนมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเจ้า
หลินเฟิง ทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่กับอำนาจ เพราะข้าเกิดมาในราชวงศ์
พวกเจ้ายังมีข้อคัดค้านใดๆต่อการปลดองค์รัชทายาทและแต่งตั้งต้นอุหยาเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นจันทาเหมันอีกหรือไม่
ใช่ ต้นอู่เต๋าเป็นบุตรคนโต และควรจะเป็นกษัตริย์
เจ้ากำลังโรยหาที่ตาย ท่านพ่อ ระวัง
พวกเจ้า วังมังกรทะเลบุรพาเข้ามายุ่งเกี่ยวในกิจการภายในของแคว้นอื่น มันล้ำเส้นไปแล้ว
ข้าไม่มีทางเลือก แต่องค์ชายรองแห่งแคว้นจันทาเหมันเป็นศิษย์ของวังมังกรทะเลบุรพา นับจากนี้ ต้นอุหยาคือกษัตริย์แห่งแคว้นจันทาเหมัน ใครก็ตามที่กล้าขัดคำสั่งเขาคือการต่อต้านวังมังกรทะเลบุรพา ได้เวลาที่เราจะฆ่าหลินเฟิงและพวกที่เหลือแล้ว
หลินเฟิง ขอบคุณที่ฆ่าคนมากมายในเทือกเขาหิมะแห่งแคว้นโมเย่ และมอบพลังหยินที่เพียงพอให้กับข้า ข้าปรากฏตัวไม่นานหลังจากที่เจ้าออกไป หลังจากนั้น ข้าก็กลับมาพร้อมกับอสูรเทวะที่ได้รับจากวังมังกร มันถูกเลี้ยงดูให้มีพลังเหนือกว่าคุณเพิงที่แบกรับคนนับพันไว้ หลินเฟิง ข้าต้องยอมรับว่าพรสวรรค์ของเจ้านั้นน่าประทับใจ ข้าไม่ได้คาดหวังให้เจ้าเอาชนะพี่ใหญ่ของข้าในการประลองเขตหิมะได้ แต่ตอนนี้เจ้าต้องตาย เจ้าและครอบครัวของเจ้าต้องตาย สำหรับเสวียหลิงหลง นางจะต้องเป็นของวังมังกร
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ